พาเหตุ พวกที่เกิดเป็นมนุษย์ เหยียบพื้นแผ่นดินในโลกนี้ หลวงปู่ว่ามันเกิดได้เพราะบุญนี่แหละ เพราะว่าพระพุทธศาสนาเพิ่นมาสอนมานี่มัน มันนานอยู่เลย แล้วก็ที่พระพุทธ พระเจ้ามาอุบัติบังเกิดขึ้นนั่นมาในโลก เป็นอดีต มันสามล้านกว่า พระพุทธเจ้า สามล้านห้าแสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองพระพุทธเจ้า อยู่ในพระสูตรสัมพุทเทศ มหาที่ว่าเก่งๆดีแปล
หาบ้วยบ่ครับ
มหาพวดคุณ ว่ามหาประโยควัน
พรุ่งนี้
สอนสอนสอนได้แต่ผู้อื่นแต่สอนเจ้าของบ่ได้ สมัยก่อน ที่หลวงปู่อ่อนมันหนองบัวบาน เพิ่นปฏิบัติ มาบานนี้ มันจะเป็นของเก่าเพิ่น ไอ้มูลเดิมนี่หลักหลักสูตรมูลเดิม มันจะเกิดขึ้นมาเพิ่นเพิ่น ทำสมาธิภาวนา บ้านนี้เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็เลยไปไปสอบ กับพวกเขาเจ้า เรียนปัจจุบัน อยู่อยู่อุบล นี่จานน้อยจานน้อยจานจัน บวชแล้วไปเฮียนแล้วเฮียนเฮียนจบมูล มูลกระจาย เฮียนจบแล้วก็พากันสึกออกไปสร้างโลก ไปเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าน้ำมู ให้เขาเจ้า คล้องหลักสูตรที่หลักสูตรนั่นแหละ หลักสูตรหลักสูตรมูลเดิม ตักใส่ ที่สวดปฏิโมกข์เนี่ยไล่ไปปับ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  ถามถามถามหลวงปู่อ่อนที่กัน เอาที่ถึงพ่ออาจารย์ไม่เจอ ถึงอยู่หังบ่ เขา เขาเป็นภาษาอีสานเนี่ยถึงอยู่หังบ่แม่น อ๋อมาบ่แม่น เอาอีก สวดใส่อีกไล่ไปปับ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  แม่นบ่อาจารย์ แม่นที่หังบ่ถือมันศูนย์เลยแบบนี้บ่เฮียนมาแค่แม่นบ่ ว่า พอก็ศูนย์เลยก็ ไปเอาพี่ไส้มาอีก เอาผู้ผู้ผู้น้องชื่อว่าอาจารย์น้อยผู้พี่ไส้ชื่อว่าอาจารย์จันทร์ พี่ไส้มาพี่ไส้ก็ไล่สูตรอันเดียวกันนี่ ไล่ไปไล่ไป แม่นบ่ล่ะอาจารย์แม่นอยู่หังบ่ถือ ศูนย์คือกันอันนี้ก็ได้ เอาขึ้นอีก ถือบ่อาจารย์ถืออยู่หังบ่แม่น เป็นแห้งกลุ่มแห้งที่บัดสูตรทั้งพี่ทั้งน้อง ว้ายได้มุ่นเดิมมันสิเป็นจังซั่นได้หลวงปู่อ่อนมันว่า ได้มุ่นได้มุ่นเดิมมันต้องมามันต้อง หัวล้นล้วนผ้าเหลืองเหลืองสินั่นสิตัวมันจะได้มุ่นเดิมของพระพุทธเจ้าว่าซั่นนี่ ได้มุ่นเดิมแล้วสิไปไล่ไล่ไก่โซ่โซ่ซิ่วซิ่ว ไล่ง่วงฮือฮือห้องห้องสิโอ้ขมาจังซี่น้อมแล้วอาจารย์ไม่ใช่นั่นเห็นบ่ ยอมแล้วยอมแล้วขมาจังซี่ว่าซั่นเด้ มันบ่ถือกัน มันมันได้อยากจะซื้อมันเนี่ยได้กัน ตัวมันบ่ได้ดอกนี่ ตัวจริงบ่ได้ มาก็บ่มีห้องเอาเอาดีมาพร้อมที่ละ ว่ามาเอาปัญญามาพร้อมที่บ่ได้ปัญญาก็บ่มี บ่มีปัญญาเอามาใส่ ปัญญามีก็บ่เอามาใส่ ก็พอพอกันกับไรมุ่นเดิมเนาะ ผมก็ไปที่ผมอยู่กับข้างโอ้โห เจ็บ บ้านดงเย็น บ้านดงเย็น แต่ก่อนไอ้ บ้านก็อยู่ในดงนี่เนาะ บ้านก็อยู่ในดงเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกันวัดกับบ้านติดกันเด้วัดเก่าแท้ๆเพิ่นย้ายออกมานี่ วัดมาต่อกันที่บัดนี้ แต่ว่าตามประวัติของหลวงปู่ปู่พรหมเนาะ ว่าอยู่ เพิ่นเพิ่นเป็นพ่อค้า แล้วก็เพิ่นก็บ่มีลูก แล้วก็มีมีงัวฝูงมีควายฝูงเด้สมัยหลวงปู่พรหม ตอนเพิ่นที่ออกบวชเพิ่นประกาศท่านไว้เด้ท่านงัวท่านควาย บ้านนี้ บ้านเฮือน เอาเขาไป เอาเขาเขาวัดไปปลูกไปไปกุฏิ แม่ออกเพิ่นออกคือกัน สมัย ที่แรกเพิ่น เห็นพระธรรมกรรมฐานผ่านมาเพิ่นก็ไปศึกษาไปฟัง <coughs> ธรรมอาจารย์ตรงใดเพิ่นก็ให้ให้ปล่อยว่างอารมณ์ไม่ใช่ให้ปล่อยว่างอารมณ์ มันพ่อ เพิ่น อาจารย์สารมาถึง ผู้สารอาจารย์สารเขามาบ่ เขาไปฟัง ธรรม ของอาจารย์สาร เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นอยากปฏิบัติเพิ่นอยากพ้นทุกข์ อาจารย์สารเพิ่นบอก ให้ตั้งใจกำหนดจิต เพิ่นก็สั่งมาว่า ให้ ไอ้เนี่ย ไอ้ทรัพย์สมบัติ ที่มีอยู่ปัจจุบันแต่ละอย่างละอย่างท่านบอกให้ให้ปล่อยว่างเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไปวัตถุอย่างมันเออ ไอ้ปล่อยปัจจุบันปัจจุบันอาจารย์สารประเทศไทยเพิ่นก็กำหนดไปตามเพราะกำหนดไปตามเสร็จแล้วจิตหลวงปู่คมสงบร่วมลงดีบัด สงบร่วมลง พ่อพ่อจิตถอนขึ้นมาก็เลยบอก ข้า อาจารย์สารว่า ก็ผมต้อง ออกบทแน่ หลังจากหันเพิ่นก็เริ่มพยายามมา มาท่านเบิด หาเนี่ยเก่งเลยเนี่ยหาเนี่ยพอกัน พวกเครื่องดักสัตว์ พวกแหพวกมุ้ยเอาไปฝังเบิดเลยบ่บ่ให้คน พวกแหพวกปืนผาหนาไม้มันเอาไปฝังกิน บ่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 เครื่องดักสัตว์ประหารสัตว์
อาบน้ำ
ปล่อยจิเบิด
อาบน้ำ เบิดแล้ว เอามาโซ่เลย บ่
ที่โกนก็ได้ มันบ่หยังดอกอันนี้ที่ได้อยู่มันก็สิโป่งขึ้นมาคือเก่ามันล่ะ
เฮ็ดหนัง เออเสียดายเนาะ ยังไม่ได้
หลวงปู่ว่าแต่แพงไรแต่บอกโกนโกนแท้
เออ
เฮ้ย
หลวงปู่จะเรียนหลวงปู่จะเรียน
อยากแล้วครับ
ผู้จะเรียน
จ้าวัดทับสหาย
ไปหาเพิ่นสิ
พ่อกันที่สุภายุวัด
อ่าไปเรื่อยๆค่ะ
วัดแก้ว โอ้ย
เพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าจังได๋จะจะเรียน
โอ้เพิ่นว่า แพงหลายเถอะบ่โกนให้ว่าซั่น <laughs> ป้าน้อยโกนเองบ่เป็นแล้วว่าซั่นน่ะลูกหลานบ่มีบ่ว่าซั่นหลวงปู่ว่า
โอ้ เว้ย มันหวานกว่ามันเที่ยงพ่อ ยับเกิน
โอ้
ยับเกิน